ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเลอยู่ในท้องทะเล สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน อ่า วันนี้กิจกรรมที่ สิบห้า มีชื่อว่าเสกเหรียญให้สะอาดวับด้วยซอสมะเขือเทศ อ่า เด็กๆลองดูนะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆรู้จักไหม เหรียญ มีเอาไว้ทำอะไรคะเหรียญ ซื้อขนม ซื้อของเล่น เอาไว้ เอาไว้ไงลูก ซื้อของของใช้ใช่ไหมคะ อ่ะ เอาเงินมีไว้จับจ่ายใช้สอย ซื้อของต่างๆ แต่เด็กๆเห็นเหรียญในมือครูไหม หรือในจานของเด็กๆก็ได้ เด็กๆลองสังเกตสิว่ามันมี
ขาวหรือมันดำ
ลักษณะอย่างไร มันมีลักษณะยังไงคะ มันดำ เออ มันดำ แล้วเหรียญมันเป็นยังไงลูก แบน
มันเก่าหรือใหม่คะ มันเก่าหรือใหม่
มันแบน อันนี้เหรียญเก่าเหรียญใหม่ มันอาจจะไม่ได้เก่า แต่ว่าเหรียญเนี่ยมันดำเพราะเกิดจากการที่อากาศเนี่ย เหรียญเนี่ยมันวางอยู่ และอากาศรอบข้างเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ จนเกิดโลหะในเหรียญเนี่ยทำให้เกิดคราบดำๆติดขึ้นมาเห็นไหมคะ เวลาเด็กๆไปซื้อของแม่ค้าหรือคนขายเนี่ยเขามักจะไม่ค่อยรับเหรียญดำๆ เขาจะไม่ค่อยชอบรับเหรียญดำๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะนำเหรียญนี้เนี่ย มาเสกให้มันขาวเหมือนกับเหรียญนี้เห็นไหมคะ ถ้ามีเหรียญนี้กับเหรียญนี้เด็กๆอยากได้เหรียญไหนคะ เหรียญไหนคะ
อ่า
เหรียญนี้อ่ะเด็กๆก็อยากได้เหรียญสะอาดใช่ไหมคะ อยากได้เหรียญที่ดูใหม่ เงาวับ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเหรียญในจานของเด็กๆให้สะอาดวับกันดีกว่า อ่ะ อุปกรณ์ง่ายๆเลยก็คือหนึ่ง เราจะใช้จาน อุปกรณ์ที่สองนะคะ นั่นก็คือเหรียญของเราที่เป็นเหรียญดำๆนะคะ คุณครูได้ไปคัดสรรมาแล้วนะคะ ดำมาก อ่า เดี๋ยวเราจะมาขัดกัน สามนะคะ ก็คืออะไรคะเนี่ย ซอสมะเขือเทศมันมีรสชาติยังไงลูก เปรี้ยว อ่า ใช่ ต่อไปอุปกรณ์ที่สี่นะคะ ก็คือผ้าสะอาด หรือเด็กๆจะใช้เศษผ้าก็ได้นะคะ ถ้ามี อ่า เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการทำให้ดูแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะได้ลองทำด้วยตัวเองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กนำจานมาวางแล้วก็เท อ๋อ อันที่สองนะคะ ก็คือให้เด็กนำเหรียญดำๆเนี่ย วางลงไปกลางจานนะลูก วางลงไปตรงกลางจาน แล้วหลังจากนั้นเราจะเทซอสมะเขือเทศทับเหรียญลงไป อ่า ดูนะคะ เทลงไปแล้ว อ่า เราต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะลูก เราต้องใช้แรงเขย่านิดหนึ่งนะคะ เพราะมันเป็นซอสมะเขือเทศขวดใหม่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ วิธีการของครูปูเป็นยังไง เวลาซอสมะเขือเทศไม่ออก เราใช้อะไรคะ ตบตูด ตบตูดขวดใช่ไหมคะ อ่า เราจะเทไปให้มันทับเหรียญเลยนะลูก อ่า อ่ะ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ตรงยังจ้า ตรงยังจ้า อ่า อันนี้ก็คือขั้นตอนการทำ แล้วหลังจากนั้นเราก็ยังไม่ต้องทำอะไร เรารอเวลา สักประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาขัดกัน เราจะลองใช้ผ้าขัดเหรียญที่เราจุ่มกับซอสมะเขือเทศไปแล้วเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงของมันนะคะ
เห็นไหมเห็นมาแล้วเนี่ย
อ่า
เหรียญอยู่ข้างใน มีเหรียญอยู่ข้างใน
เห็นไหมคะ
อ่า เราต้องรอเวลาแป๊บหนึ่ง
อ่า เราก็รอแล้วเดี๋ยวค่อยเอาผ้ามาช่วยกันขัดนะคะ เด็กๆพร้อมทำหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ อ่ะปรบมือห้าครั้ง อ่ะปรบให้ดังกว่านี้ อ่ะปรบใหม่อีกที อ่ะปรบให้ดีกว่าเดิม อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมคือที่หนึ่ง
อ่าน้องมิกหนูทำยังไงบ้าง ที่เหรียญมันขาวขึ้นคะลูกทำยังไงก่อน
ขั้นตอนแรกทำยังไง
ขั้นตอนแรก หนูทำยังไงคะ วางอะไรลูก วางอะไรคะ วางอะไรเนี่ย
วางเหรียญ
วางเหรียญแล้วหนูใช้อะไรเทลงไปคะ เทเอาอะไรเทลงไปคะ ซอสอะไรลูก
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ หลังจากนั้น หนูทิ้งเวลาไว้ใช่ไหมคะ แล้วกลับมาทำยังไงต่อ ใช้อะไรลูก
ใช้อะไรใช้อะไร
ผ้าถู
ใช้ผ้าถูแล้วเป็นยังไง เหรียญตอนแรกเป็นยังไงคะน้องวิ ขาวหรือดำลูก
ของขึ้น
อ๋อ ตอนนี้เหรียญมันขาวขึ้นแล้วตอนแรกเลยล่ะ ตอนที่ยังไม่ได้ขัดมันเป็นยังไง ตอนที่หนูสังเกต
ดำ
มันดำอ๋อ แล้วตอนนี้มันเป็น เป็นยังไงลูก มันเป็นยังไง มัน
มันขาวแล้ว
มันขาวแล้วอ่าแต่ว่ายังมีบางจุดที่มันไม่ได้โดนซอสมะเขือเทศก็อาจจะยังไม่ได้ขาวขึ้นมากนะคะอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมอยู่ที่สอง
อ่ะ เป็นยังไงลูก เหรียญของหนูตอนนี้เป็นยังไงคะ
ขาว
มันขาวอ่ะแล้วหนูทำยังไงมันถึงขาวคะ หนูใช้อะไรลูก
ใช้มะเขือเทศ
ใช้ซอสมะเขือเทศแล้ว มันใช้อะไรขัดคะหนูต้องขัดไหมหรือว่าแค่เทเอาไว้เฉยๆลูก
เฮียไว้เฉยๆ
อ่ะเทไว้เฉยๆแล้วหนูไม่ขัดเลยใช่ไหม พี่ไผ่ขัดไหมลูกพี่ไผ่
ค่ะ
ขัดใช้อะไรขัดคะพี่ไผ่
ค่ะ
ใช้ผ้าอ่าแล้วขาวมันก็เลยออกมาขาวสะอาดแบบนี้ใช่ไหมคะ
หืม
อ่าแล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าทำไม ซอสมะเขือเทศถึงทำให้เหรียญขาวได้ คนอื่นรู้ไหมลูก ทราบไหมคะ ทราบไหมพี่นิด ทราบหรออ่ะ ซอสมะเขือเทศเนี่ยในส่วนผสมของมันก็จะมีเกลือและน้ำส้มสายชูอยู่ที่ตอนต้นที่น้องลูกอินบอกว่าซอสมะเขือเทศเนี่ยมีรสชาติเปรี้ยวอ่ะ อะไรที่มันเป็นกรดเปรี้ยวๆเช่นน้ำมะนาวน้ำส้มสายชูกับเกลือหรือน้ำอัดลมก็สามารถขัด เหรียญให้ขาวได้นะคะแต่อันนี้ซอสมะเขือเทศก็สามารถขัดได้เพราะว่าในซอสมะเขือเทศมีเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูอยู่อ่ะเหรียญจึงออกมาใสสะอาดถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้อาจจะขาวกว่านี้ก็ได้นะคะอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่สองเลยค่ะ
สวัสดีครับชักปูที่สาม
อ่ะกลุ่มที่สาม
อ่ะ เป็นยังไงลูกเหรียญของหนูเป็นยังไงคะต้นข้าว
ขาว
ขาวตอนนี้มันขาวใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้อ่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะลูก มันเป็นยังไง ก่อนหน้านี้เหรียญมันเป็นยังไงตอนที่เรายังไม่ได้ใช้ซอสมะเขือเทศ เป็นยังไงคะ มันมีสีอะไร
สีดำดำ
สีดำๆเป็นคราบดำๆใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ล่ะ มันเป็นยังไงลองสังเกตดูซิตอนนี้เป็นยังไงคะเพื่อนๆในกลุ่มลองสังเกตสิลูก
อ่ะช่วยกันดูเหรียญเร็ว
มันเป็นยังไงมันมีสีอะไรขาวขึ้นไหม
ช่วยกันดูช่วยกันตอบ
ขาว
ขาวขึ้นอ่ามันไม่มีคราบดำแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
มีไหมมีคราบดำไหมลูก มีคราบดำไหม
อื
ไม่มีอ่ะใครเป็นคนขัดเหรียญคะยกมือหน่อยอ้าวทุกคนเลยเหรอพี่ต้นข้าวขัดไหม
ม
ขัดไหมเอาขัดเหมือนกันโอเค แสดงว่าเก่งมากๆปรบมือให้กลุ่มที่สามค่ะ